จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดกันถึงเรื่องของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ นายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อเล่นว่าต้า ปัจจุบันอายุ 37 ปี สถานะเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง หลังจากวันที่ 8 มิถุนายน 2557 หรือหลังจากที่รัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 นายวันเฉลิมได้ปฏิเสธที่จะเข้ารายงานตัวตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพราะเขาคือคนหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่ถูกคสช.เรียกให้ไปรายงานตัว จึงมีการออกหมายจับ ในข้อหาฝ่าฝืนไม่มารายงานตัวตามคำสั่ง แต่ก่อนหน้านั้นนายวันเฉลิมทำงานเป็น NGO เกี่ยวกับเยาวชนด้าน HIV และก็เป็นแอดมินเพจกูต้องได้100 ล้านจากทักษิณแน่ๆ เมื่อเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 ซึ่งนอกจากหมายจับคดีฝ่าฝืนคำสั่งเรียกรายงานตัวของคสช.นายวันเฉลิมก็ยังมีหมายจับคดีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เมื่อปี 2561 กรณีที่ได้มีการโพสต์ข้อความบิดเบือนให้ร้ายกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด นอกจากนี้สำนักงานข่าวอิสราก็ได้รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าเขาเป็น1ใน 14 ของผู้ต้องหาคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเมื่อปี 2558 จากนั้นวันที่ 25 มิถุนายน 2561 บิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักหาญซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็ได้แถลงที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่า จากการตรวจสอบเพจ Facebook ที่ชื่อว่ากูต้องได้100 ล้านจากทักษิณแน่ๆซึ่งได้ลงทะเบียนใช้ชื่อบัญชี Facebook ของนายวันเฉลิมซึ่งขณะนั้นเขาอายุได้ 35 ปี บิ๊กโจ๊กได้ระบุว่าจากการสืบสวนนายวันเฉลิมได้หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศกัมพูชาโดยศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหา ในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ข้อมูลจาก Facebook ของนายวันเฉลิมพบว่าเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2563 เวลา 11:09 น.ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอซึ่งมีความยาว 53 วินาที พร้อมรูปภาพปกพาดหัวข่าว อย่าเกลียดประเทศของท่านเลย โดยเนื้อหาเป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากนั้นวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ก็ได้มีกระแสข่าวออกมาว่านายวันเฉลิมได้ถูกอุ้มตัวไป ต่อมาเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2563 VOA ภาคภาษากัมพูชาก็ได้ลงพื้นที่ไปยังอพาร์ตเมนต์ที่นายวันเฉลิมผู้ลี้ภัยทางการเมืองชาวไทยได้พักอาศัยอยู่ก่อนที่จะถูกอุ้มตัวไป แล้วก็ได้ทำการสอบถามกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในพื้นที่พบว่ามีอย่างน้อยถึง3คนที่ยืนยันว่านายวันเฉลิมถูกลักตัวไปโดยกลุ่มชายที่มีอาวุธ3คนเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ระหว่างที่เขากำลังซื้อของอยู่บริเวณร้านค้าใกล้อพาร์ตเมนต์ของเขา ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้ฟังว่านายวันเฉลิมได้ถูกทำร้ายร่างกาย และเขาก็พยายามที่จะตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนที่จะถูกลากตัวขึ้นรถโตโยต้าไฮแลนเดอร์สีดำ ด้านองค์กร Human Rights Watch ออกแถลงข่าวในวันศุกร์ยืนยันว่านายวันเฉลิมถูกลักพาตัวโดยกลุ่มชายติดอาวุธที่กรุงพนมเปญในวันที่ 4 มิถุนายน พร้อมได้เรียกร้องให้ทางการกัมพูชาได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ หนึ่งในเพื่อนที่พูดคุยกับนายวันเฉลิมทางโทรศัพท์มือถือ ในขณะที่เขาถูกลักพาตัว ก็ได้เปิดเผยในแถลงการณ์ของ HRW ว่านายวันเฉลิมได้ร้องขอความช่วยเหลือ และกล่าวว่าหายใจไม่ออกก่อนที่โทรศัพท์จะถูกตัดสายไป หลังจากที่มีการเปิดประเด็นเกี่ยวกับการอุ้มหายของนายวันเฉลิม ก็ทำให้เกิดกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ 50 คน นำโดยกลุ่มที่ใช้ชื่อว่า Student Union of Thailand นัดหมายกันมาชุมนุมยังพื้นที่ที่กลายเป็นสถานที่ชุมนุมทางการเมืองในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือที่บริเวณสกายวอล์กหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร โดยการชุมนุมอ้างว่าเพื่อที่จะทวงความเป็นธรรมให้กับผู้ลี้ภัยทางการเมืองทุกคน และไว้อาลัยให้วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลักพาตัวไปในกัมพูชา และหลังจากนั้นก็ได้มีหลายคนหลายองค์กรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ออกมาแถลงการประณามและจี้รัฐบาลให้ออกมาแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้ด้วย ในวันที่ 8 มิถุนายน เวลา 14:30 น.ที่หน้าสถานทูตกัมพูชา ประจำประเทศไทย นายสมยศพฤกษาเกษมสุข พร้อมกลุ่มประชาชนประมาณ 30 คน ก็ได้มารวมตัวกัน เพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา สืบสวนและติดตามกลุ่มคนร้ายที่บุกอุ้มตัวนายวันเฉลิมขึ้นรถหายไปจากหน้าที่พักในกรุงพนมเปญนายสมยศกล่าวว่าตั้งแต่การรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อปี 2557 จนเป็นเหตุให้มีผู้ลี้ภัยการเมืองกว่าหลักพันคนที่อยู่ต่างประเทศและตลอด 6 ปีที่ผ่านมาที่ต้องหนีเป็นเพราะระบบการเมืองที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนจึงเป็นหน้าที่เพื่อนบ้านในการดูแลคนลี้ภัยให้อยู่รอดปลอดภัยแต่สิ่งที่เกิดกับนายวันเฉลิมนั้นทำให้พวกตนรู้สึกเสียใจที่มีการอุ้มลักพาตัวเกิดขึ้นพวกตนรู้สึกผิดหวังในรัฐบาลกัมพูชาที่นำโดยนายฮุนเซน เพราะไม่ได้เหลียวแล อีกทั้งยังปฏิเสธการอุ้มฆ่าทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนล่าสุดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนนางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่นายวันเฉลิมได้ถูกอุ้มหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนว่าการเสพโซเชียลแล้วเข้าไปร่วมกระบวนการกุข่าวว่าวันเฉลิมหนีคดีไปอยู่กัมพูชาตำรวจกัมพูชาแถลงข่าวไปแล้วว่าไม่มีข้อมูลการหายตัวของวันเฉลิมมีเพียงข่าวลอยๆอยู่ในโซเชียลไปวันๆซึ่งไม่สามารถดำเนินคดีได้นางสาวปรินายังบอกอีกว่า กรณีที่วันเฉลิมถูกดำเนินคดีพระราชบัญญัติคอม โทษมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แต่พอโดนหมายเรียกก็ไม่ยอมไป รอจนกระทั่งหมายเรียกกลายเป็นหมายจับแล้วก็ได้หนีไปกัมพูชา ต่อมาก็มีการปล่อยข่าวโดนอุ้มอีกทั้งยังตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีการอุ้มกันจริงอุ้มทักษิณดีกว่าไหมด้านโฆษกกระทรวงกิจการภายในของกัมพูชาก็ได้กล่าวว่าทางกระทรวงยังคงไม่มีข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนักรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยชาวไทยผู้นี้และรัฐบาลกัมพูชาก็ยังไม่ได้เริ่มกระบวนการสืบสวนกรณีนี้ จนกว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญหรือครอบครัวของนายวันเฉลิมจะมายื่นคำร้องอย่างเป็นทางการไปยังตำรวจกรุงพนมเปญสุดท้ายแล้วเรื่องที่นายวันเฉลิมได้หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยและไม่ทราบสาเหตุนั้นคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะปล่อยให้เงียบหายไป เราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าความจริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ